พี่น้องจ้ะ มาจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้สาวปลาสิพามากิน ยำสามสหายจ้า นี่จ้ะ ก็สิมีมะม่วงจ้ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่จ้ะพี่น้อง แล้วก็มะแงวจ้ะ หรือว่าคอแลนนั่นเองนะจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวสาวปลาสิพาไปยำกันเลยจ้ะพี่น้อง พริกจ้ะ ปลาแดกจ้ะ น้ำตาลจ้ะ ผงนัว หอมแดง กุ้งแห้ง มาจ้าพี่น้อง ใส่กุ้งลงไปอีกจ้ะ โรยหน้าท็อปปิ้งจ้ะพี่น้อง <laughs> อ่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ขู่สุคนนะจ้ามื้อนี้พ้อกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้าพี่น้อง วันนี้สาวปลาสิพามากินนี่จ้า ยำสามสหายยั่วๆจ้าพี่น้องจ้า ยำสามสหายเฮาก็สิมี มะม่วงหาวมะนาวโห่ มะม่วงเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็มะแงวจ้ะพี่น้องจ้ะ มะแงวหรือว่าคอแลนอีสานนั่น เอ้ย บักคอแลน ภาษาไทยเพิ่นเอิ้น แต่ภาษาอีสานเอิ้นบักแงวจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> เอิ้นผิดเอิ้นถูกอีกเนาะจ้ะ <laughs> มาใส่จวดๆกันเลยจ้ะพี่น้องจ้า ถาดบักใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง ขั้นตอนวิธีการเฮ็ดเนาะจ้ะ สาวปลายเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ต้นคลิปแล้วคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า นี่ เบิ่งน้ำอึ้งเตื้องอยู่จ้ะพี่น้อง ซิมจ้ะ เอา กินอีหลีล่ะจ้ะพี่น้องวันนี้ ก่อนสิไปกินกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนจ้ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง YouTube สาวปลาพากินแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ลงมือจวดๆ กันเลยจ้ะพี่น้อง คำแรกหรือคำที่สองจ้ะพี่น้อง คำที่สองก็ได้ เอาคำที่สองแหกมันจ้ะ ใส่จองจ้ะ ส่วยบ้านนี่เอิ้นจองก็จ้ะ ทัพพีจ้ะพี่น้อง หวานจ้ะ หวานตา อ้อ ส่วงเลยจ้ะพี่น้อง หมากแงวน่ะ มันบ่ส้มปานใดจ้ะ ออกเปรี้ยวๆ อมหวานนะจ๊ะ แต่ว่าสาวปลาก็มาใส่กับมะม่วงหาว มะนาวโห่ แล้วก็มะม่วงจ้ะพี่น้อง จัดจ้านจ้ะ ซดน้ำปลาแดกก่อนจ้ะ พี่น้อง โอ้ย เบิ่งตั้งแต่ ว้า สมตะนายพี่น้อง เราต้องหากินค่ำอันนี้ ถ้าบักม่วงก็คือมีแต่บักม่วงว่าจ้ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าได้บักแงวไปนำมันสิหยำในบักแงวจ้ะ ข้างจำจะถ่ายแล้วจ้ะมัน มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศจ้ะ เปลี่ยนมุมกินจ้ะพี่น้อง สาวปลาคือซดแต่น้ำแต่ละพี่น้อง เบิ่งเด้อ หาแต่ตอนบักแงว จั่งได้ตื่นเอือกลงเลย เพิ่มน้ำจ้ะ เด็ด texture นิดหน่อย พี่น้องจ้ะ ยังมีหมากม่วงหาวหมากนาวโห่เข้าไปนำอยู่ จักมัน อันนี้ เอิ้นว่าหยังล่ะจ้ะ สาวปลาเอิ้นยำสามสหาย มันมีในตู้เย็น มีหมากหยัง เอาจับมายำใส่กันเบิ่ง มันจะเป็นจั่งใด เป็นตากินบ่ ก็กินได้อยู่เด้อล่ะจ้ะพี่น้อง ลงไปหม่องเดียวกันจ้ะ บัดออกก็ออกหม่องเดียวกันจ้ะพี่น้อง จวดจัดฟาดบึ้มอีหลี พี่น้อง คักอีหลีจ้ะ หากินหมากแงวให้มันเบิดก่อน ปัญหานี้มันจั่งสิได้ยำพรวดๆ บัดเดียว พี่น้องเบิ่งจ้ะ โอ้ย โอ้ย สมคักสมแน่อีหลีพี่น้อง สมเป็นอนาย ตายตาย ตายตายอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ก็จั่งสิเป็นคำประจำของสาวปานนี่ล่ะ กับคำว่าตายตายเนี่ย มักตั้งแต่ตื่นเนี่ย ทางต่ำ แต่น้ำมัน แซ่บค่ะอีหลีจ้ะ มากอันนี้ละ ส้มแห้ง ส้มเป็นตาหน่าย มะม่วงน้ำดอกไม้เลยจ้ะพี่น้อง ส้ม แต่ว่าหากบ่ส้มก็บ่ส่วงเลยจ้ะพี่น้อง ว้าด น้ำบักหลาย เบิ่ง ส่งสิบ่เบิดดอกจ้ะพี่น้อง เอาคำสุดท้ายเบิ่ง ย้านมื้อแลงบ่ได้นอนจ้ะ สิได้แล่นเข้าแต่ห้องน้ำ <laughs> ส้ม เบิ่งสาวปลาซดให้เบิ่งจ้ะ ซดดีๆ โลกไม่จำจ้ะ เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ เมนูนี้กะถือว่าเด็ดจ้ะพี่น้องจ๊ะ แซ่บจ้ะ ผู้ใดอยากลองเฮ็ดนำเฮ็ดตามกะลองเบิ่งจ้ะพี่น้องจ๊ะ มื้อนี้สาวปลาก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า กราบสวัสดีจ้า